ดูเบื้องหลังเนาะว่าสิ่งนี้เป็นเป็นฉากแรกที่เรามีโอกาสได้เข้าร่วมกัน
ขอบอกก่อนนะครับว่ายูโรไม่ได้ถอดจริงนะฮะไม่ได้ถอดจริง
ฮะ
ไม่ไม่ตอนถ่ายไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดจริงไง ถอดจริงเหรอ
ข้างชักโครกข้าง อ่ะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าสิ่งที่มันโรแมนติก แล้วมันก็ครีเอทีฟมาก
เออ โอเค
ครีเอทีฟมาก
เออ
อ่ะต่อต่อ
นะฮะก็ก็เป็นซีนแรกที่แบบผมผมก็รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าทีนี้มันก็ออกมาด้วยสวยมากๆคือผมก็รู้สึกว่าเออการที่เราเข้าร่วมกันโดยที่แบบเราต้องยอมรับว่าเราไม่เคยเล่นซีรีส์อะไรแบบนี้มาก่อน
อ๋อเราก็ร่วมกันเออ
ก็คือ อ่ะมาร่วมเล่น
เราร่วมกัน โอ
ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกัน ชอบแซวอยู่เรื่อยเนี่ยน้องอโปนัทวินอะไรเนี่ยเออไม่สนุกเลยแก แม่ อ่ะถึงไหนแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พูดกลับ
อ่ะ
เดี๋ยวไปถึงซีนที่ยูโรชอบดีกว่า
อ่าโอเคครับ
จำได้ไหมว่าตอบว่าชอบซีนอะไร
ครับผมจำได้นะ
อ่าเป็นซีน
ผมชอบซีนระหว่างกลับรถจากจากจากทะเลอันดามัน
ทำไมฮะทำไม
ผมรู้สึกเปิดมาแล้วผมเปิดอันนี้คือซีนที่เปิดเรื่องสำหรับอ่า อี พี ที่ห้าเลย
อ๋อ
อ่าแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่มีความ
อยาก
อยู่ในห้วงรักจริงๆมันคือสิ่งที่แบบเพิ่งรักกันแล้วก็มีมีคือจริงๆเขารักกันมานานแล้วแหละแต่อันนี้มันคือแบบต่างตัวละครต่างเปิดใจให้กันแล้วมันรู้สึกถึงความโรแมนติกมากๆที่ที่ทั้งสองตัวละครนี้ให้กันแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่อยากจากกันไปเลยแต่ว่าเขามีธุระอะไรต้องไปมันก็รู้สึกว่าเออเขาสองตัวละครนี้มันน่ารักมากๆก็เลยชอบซีนนี้เป็นพิเศษครับผม ฮะ
Ooh, a very romantic opening
ดูเขายิ้มสิ
ใช่ไหม แต่คู่เราก็โรแมนติกเหมือนกันแหละ
พวกเราไม่โรแมนติกเลย โรแมนติกจริงๆเหรออันนี้ถามพี่มา
ต้องถามคนดูถามคนดู
อ่ะคู่ผมโรแมนติกจริงๆเหรอ
โรแมนติกแบบ
โรแมนติกแบบไฟเออ
ไม่
ไฟไฟ
ไม่ไปเออไปเออ
ไ
อ่ะอันนี้ก็แบบหวานๆน่ารักครับซีนนี้น่ารักมากๆก็ก็เลยชอบ
ใช่ แฟนๆเขาบอกอยากได้รักกันไปวันๆเนี่ย
เอาอยากได้รักกันไปกับวันเป็นไงล่ะ
เออรักกันไปวันๆจริงๆไม่เอาอะไรเลย
อ่ะน่ารัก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 
น่ารักมาก อ่ะซีนถัดไปดีกว่า เป็นซีนที่